วันนี้นะคะเราขอเสนอโต๊ะทำงานกลุ่ม สี่ ที่นั่งค่ะ รุ่น MUT-T สี่สิบเอ็ด ค่ะ โต๊ะรุ่นนี้นะคะเรามีฉากกั้นให้นะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีฉากกั้นได้ถึง สาม สีนะคะ ส่วนขนาดความกว้างของโต๊ะนะคะ จะอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบ ค่ะ หน้าโต๊ะของเรานะคะ จะมีช่องร้อยสายไฟให้แบบนี้ค่ะ ขาโต๊ะของเรานะคะทำจากเหล็กหนา หนึ่งจุดห้า มิลค่ะ มั่นใจในความแข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ โต๊ะรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับตู้เอกสารแบบล้อเลื่อนค่ะ ตู้ของเราจะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเก็บเอกสาร เก็บของสำคัญได้เยอะเลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Noble Office Furniture ค่ะ